ถ้าหากว่าเป็นไปตามข่าวที่ได้ยินมานะคะ อาจจะได้รับข่าวดีแล้วก็มีวัคซีนเข้ามาช่วยเหลือมนุษย์นะคะ ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยได้ประมาณปลายปี ปลายปีนี้นะคะ ปลายปี สองพันยี่สิบ นะ การที่เขาจะออกไปตัดผม การที่เขาจะออกไปรับบริการนวด การที่เขาจะไปออกกำลังกายเนี่ย เอ่อ เขาอยากจะใส่หน้ากากไหมนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้กลับไปทำงานหรือว่าตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปแล้วเนี่ย ตัวเรื่องของการขอรับเงินเนี่ยมัน มันก็ต้องสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดลง เหมือนว่าหาเช้ากินค่ำอะนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ย คนที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มีแบบนี้นะคะ เหมือนว่าเขาก็ต้องใช้จ่าย จ่ายบิลนะคะ จ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ จ่ายค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ค่าประกันต่างๆนะคะ ชีวิตเนี่ยมันต้องดำเนินต่อไป ดังนั้นเนี่ย คนที่ออกไปทำงานเนี่ยเขาก็ เอ่อ เขาก็ต้องหาเลี้ยงชีพของเขาเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ทุกๆคน นุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้นุ้ยจะมาชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พูดคุยนะคะ อัปเดตสถานการณ์แถวๆบ้านนุ้ยนะคะ นุ้ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่รัฐเท็กซัสนะคะ เอ่อ ทาง Governor หรือว่าทางผู้นำรัฐฝั่งเท็กซัสนะคะ มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ ว่าจะให้มีการเปิด เอ่อ ให้บริการธุรกิจบางอย่างนะคะ อย่างเช่น เอ่อ สถานที่ออกกำลังกายนะคะ จิม ฟิตเนส นะคะ เอ่อ childcare daycare นะคะ เป็น เอ่อ สถานที่ดูแลเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ เอ่อ แล้วก็จะมีสถานที่เสริมความงาม ร้านตัดผม รวมไปถึงสปา ร้านนวดด้วยนะคะ ที่จะให้มีการเปิดบริการทันทีนะคะ หลังจากที่มีการประกาศหรือว่าแถลงการเมื่อวานนี้นะคะ ทางที่ทำงานนุ้ยเขาก็ส่งข้อความมาบอกนะคะ ว่าทางเราเนี่ยดีใจมากๆนะคะ จะมีการเปิดให้บริการกับลูกค้าแล้วนะคะ ก็ส่งข้อความบอกทุกๆคนนะคะ ถึงแม้ว่าตัวนุ้ยเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจจะกลับไปทำงานนะคะ แต่ก็มีการแจ้งข่าวบอกให้กับพนักงานทุกๆคนได้ทราบนะคะ ว่าทางเราเนี่ยจะมีการเปิดบริการแล้ว แต่ที่ เอ่อ แต่ที่นุ้ย ได้รับรับทราบข้อมูลมานะคะ ทาง Governor เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ทางผู้มารับบริการเนี่ยคิด ไตร่ตรองเอาเองว่าควรจะใส่หน้ากากหรือว่าไม่ใส่หน้ากากนะคะ อันนี้ก็เหมือนว่าให้เขาตัดสินใจเองว่าการที่เขาจะออกไปตัดผม การที่เขาจะออกไปรับบริการนวด การที่เขาจะไปออกกำลังกายเนี่ย เอ่อ เขาอยากจะใส่หน้ากากไหมนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นผู้ให้บริการ ทางผู้ให้บริการเนี่ยคือ เอ่อ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ในการใส่เนี่ยควรจะใส่นะคะ ควรจะใส่หน้ากากหรือว่าใส่ที่ป้องกันตัวเองนะคะ จากเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ต้องมีพวกขบวนการในการทำความสะอาดต่างๆ หลังจากที่ให้บริการลูกค้านะคะ ซึ่งตรงนี้ที่นุ้ยมองเนี่ยคือมองรู้สึกว่า <laughs> เห็นว่ามัน มันยังไม่โอเคนะคะ สำหรับคนที่เขาจะมารับบริการแต่ว่าเขาไม่ยอมใส่หน้ากาก อันนี้เนี่ย ยิ่งเป็นบริการที่นุ้ยเป็นอาชีพที่นุ้ยต้องทำงานด้วยนะคะ เป็น เอ่อ massage therapist หรือว่าหมอนวดเนี่ยนะคะ การที่จะไปจับเนื้อต้องตัวหรือว่าไปนวดคนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือมีความ ความรู้สึกของนุ้ยนะ ก็คือมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ เอ่อ คือมันต้องใกล้ชิดนะคะ คือห่างกันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วยิ่งไปจับต้องร่างกายกันด้วย และนะคะ และนะคะ ถ้าหากว่าทางผู้รับบริการเนี่ยเขาไม่ใส่หน้ากากด้วยเนี่ยนะคะ มันก็ ในความรู้สึกนุ้ยนะ นุ้ยรู้สึกว่านุ้ยรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ รู้สึกว่า ยิ่งอยู่ในห้องนะคะ ห้องที่จำกัด บริเวณที่จำกัดนะคะ การหายใจร่วมกันนะคะ การใช้อากาศร่วมกันในห้องเล็กๆนะคะ อากาศมันก็หมุนเวียนถ่ายเทอยู่ในห้องอย่างนั้นนะคะ การไม่ใส่หน้ากากอนามัยของผู้มารับบริการเนี่ยนะคะ มันก็เกิด ความรู้สึกของของนุ้ยเองนะคะ ว่ามันมันไม่โอเคนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเราจะใส่หน้ากากหรือว่าใส่เฟซชิลด์เวลาเราทำงานนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่ามันจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางสถานที่ให้บริการ เขาก็บางที่นะคะ เขาก็มีการกำหนดว่าต้องมีการตรวจเช็ควัดอุณหภูมิผู้มารับบริการด้วยนะคะ ก็คือเหมือนว่าต้องเช็คลูกค้าด้วยว่า ตัวร้อนไหม มีไข้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนที่จะเข้ามารับบริการนะคะ แต่ว่าบางที่เขาก็ไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าเขาจะวัดไข้ลูกค้านะคะ มันก็ยิ่งทำให้นุ้ยรู้สึกว่าเออ รอก่อนนะคะ ยังไม่ ยังไม่พร้อมนะคะ แต่ก็ ใน ส่วนที่เราไม่มั่นใจเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ย บาง บางคนเขาอาจจะเห็นว่า เออ มัน มันก็ไม่เป็นไรนี่ เออ ก็ยังเข้าไปรับบริการได้ตามปกติ ก็ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่เอามือไปจับหน้า ไม่เอามือไปจับตา ไม่จับจมูกจับปากนะคะ อันนี้มันก็ เป็นเรื่องที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางคนเขาคิดว่า เออ มันก็ไม่เป็นไรหรอก เออ มันอาจจะไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น ก็เพียงแค่ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ แต่สำหรับนุ้ยเนี่ยมัน มันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่นุ้ยยังเป็นห่วงนะคะ ว่า เอ่อ ยังไม่ปลอดภัยที่นุ้ยจะออกไปทำงานนะคะ แต่ว่านุ้ยก็เข้าใจนะคะ ในส่วนของคนที่ เอ่อ เขาจำเป็นที่ต้องออกไปทำงาน หารายได้นะคะในช่วงนี้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาตกงานบางคนเขาเพิ่งจบ เรียนจบแล้วก็ต้องการที่จะหางานทำนะคะแล้วพอดีเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำให้ทุกอย่างเนี่ยปิดตัวลงทางคนที่เรียนจบใหม่ๆแล้วต้องการทำงานเนี่ยเขาก็ทำให้หางานไม่ได้ไปโดยปริยายนะคะ อันนี้นุ้ยเข้าใจว่าสำหรับคนที่ต้องการออกไปหางาน แล้วก็ใช้จ่ายต้องการมีรายได้นะคะนุ้ยเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องออกไปทำงานนะคะแต่สำหรับบางคนที่มีครอบครัว support หรือว่าดูแลนะคะทางด้านการเงินแล้วก็ไม่ได้ว่าเออต้องมีความจำเป็นต้องออกไปทำงานเนี่ยในการตัดสินใจนะคะว่าไม่ออกไปทำงานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างที่จะตัดสินใจได้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะไม่ลำบากใจนะคะอันนี้คือนุ้ยเข้าใจคนที่ต้องออกไปหาทำงานนะคะ เพราะว่าเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะก็เลย ต้องมีการ เปิดธุรกิจเหมือนที่ตามที่ทางผู้นำรัฐเขาได้บอกนะคะแต่ว่านุ้ยอยากให้ เขาคิด ในส่วนของความปลอดภัยมากกว่านี้นะคะเรื่องของการใส่หน้ากากนะคะเข้าไปรับบริการต่างๆนะคะอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยังต้องทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอดูนะคะว่า ภายในอีกสัก สองเดือนนะคะ หนึ่งสองเดือนเนี้ยเรื่องของยอดของผู้ติดเชื้อเนี่ยมันจะสูงขึ้นไหมหรือว่าจะยังไงนะคะเพราะว่า จากฟังที่ทางท่านผู้นำรัฐเขาบอกมาว่าจำนวน ผู้ติดเชื้อเนี่ยมันก็โอเค เรื่องของจำนวนผู้รักษาหายมันก็มีนะคะดังนั้นเนี่ยเขาเลยตัดสินใจ ให้มีการเปิดให้บริการบางอย่างนะคะคือตอนนี้เนี่ยโรงเรียนมหาวิทยาลัย college หรือว่าวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะคะมันยังไม่มีการเปิดนะคะ ทางการเรียนการสอนเนี่ยเขาก็ยังเป็นการเรียนการสอนทางออนไลน์อยู่ จะเปิดแค่เฉพาะเอ่อ day care child care นะคะประมาณนี้เนาะก็ต้องรอฟังนะคะฟังข่าวจากการแถลงการณ์ของผู้นำรัฐอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สำหรับนุ้ยก็ตอนนี้ก็ ถ้าหากว่าไม่ได้กลับไปทำงานหรือว่าตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปแล้วเนี่ย ตัวเรื่องของการขอรับเงินเนี่ยมันมันก็ต้องสิ้นสุดนะคะสิ้นสุดลงการขอเงินจากผู้ตกงานให้เขาช่วยเหลือเนี่ยก็คือมันต้องสิ้นสุดลงเพราะว่าทางสปามีการเปิดให้บริการแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นจบไปนะคะแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือนะคะต้องหางานค่ะ ต้องหางานใหม่นะคะหางานใหม่เนี่ยก็ต้องมีการ แจ้งทาง unemployment นะคะด้วยว่าเราเนี่ยมีการสมัครงานหางานนะคะชีวิตมันยังต้องดำเนินต่อไปค่ะดังนั้นเนี่ยก็ต้องสู้ๆนะคะให้กำลังใจตัวเอง ตัวนุ้ยเนี่ยเข้าใจสำหรับคนที่เขาอยู่ อยู่แบบ คล้ายๆว่าถ้าหากว่าพูดเหมือนเมืองไทยนะคะ เหมือนว่าหาเช้ากินค่ำอะนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยคนที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มีแบบนี้นะคะ เหมือนว่าเขาก็ต้องใช้จ่ายจ่ายบิลนะคะ จ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ จ่ายค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ค่าประกันต่างๆนะคะ ชีวิตเนี่ยมันต้องดำเนินต่อไปดังนั้นเนี่ยคนที่ออกไปทำงานเนี่ยเขาก็ เอ่อเขาก็ต้องหาเลี้ยงชีพของเขาเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเข้าใจจุดๆนั้นด้วยเนาะ แต่ว่าทำยังไงให้เราปลอดภัยก็คือต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายแล้วก็ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าตัวนุ้ยเองเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านนะคะ เพราะว่านุ้ยก็ต้องอยู่ดูแลสามีเนาะ แล้วก็ หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่มันดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นเรื่องวัคซีนนะคะ ที่เขากำลังมีการคิดค้นพัฒนาแล้วก็ทดลองกันอยู่เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นไปตามข่าวที่ได้ยินมานะคะ อาจจะได้รับข่าวดีแล้วก็ มีวัคซีนเข้ามาช่วยเหลือมนุษย์นะคะ ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยได้ประมาณปลายปี ปลายปีนี้นะคะ ปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะ เราก็ต้องตามข่าวดู มันอาจจะเร็วกว่านี้นะคะ หรือว่ายังไงก็ต้องรอฟัง เพราะว่าทางนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย คุณหมอ คุณ คุณหมอ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาเกี่ยวกับการทดลองเนี่ยนะคะ เขาก็พยายามกันอย่างเต็มที่นะคะ ก็ต้องรอฟังข่าวดูนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นข่าวดีเนาะ ที่ ที่มี ออกมาเรื่องวัคซีนที่จะรักษานะคะ ยังไงเอาเป็นว่านะคะ นุ้ยก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ แล้วก็ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าท้อแท้สิ้นหวังนะคะ เอ่อ เอาไว้เจอกับนุ้ยใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้นุ้ยก็ <laughs> ออกมาเนี่ยค่ะ ตัดเล็มต้นไม้นะคะ นุ้ยก็เล็มๆนะคะเนี่ย เล็มๆ เล็มๆพวกต้นไม้ตรงนี้นะคะ ที่มันเกินยาวออกมานะคะ ก็หากิจกรรมทำนะคะ จะได้แบบ เออไม่เบื่อนะคะ แล้วก็จะได้ จะได้มีสุขภาพจิต สุขภาพใจที่แข็งแรงด้วยนะคะ ก็เอาไว้เจอกับนุ้ยใหม่แล้วกันนะคะ ในคลิปหน้านะคะ วันนี้นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ